นี่ก็คือ ดักแด้ของน้อง ที่น้องถอดทิ้งไว้ กรอบนะเนี่ย ดูดิ ได้ยินเสียงปะ1 2 3 Chabie Bird ว้าว สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Chabie Bird นะคะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตกันว่าแก๊งน้องขนลุก ที่ตอนนั้นเป็นหนอนกระดึบกระดึบอะตอนนี้มันเป็นไงล่ะบ้าง มาดูพร้อมกัน 1 2 3 พาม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  ดูกระพือปีกอุ้ยมีแล้ว โธ่เอ๋ย พอน้องกลายเป็น ผีเสื้อแล้วทำไมน่ารักจุง ดูสิ เอามาทำเป็นคลิปติดผม มันเกาะไหมเนี่ย มันเกาะไหมเนี่ย
มันเกาะไหมเนี่ย
นี่ก็คือ ดักแด้ของน้อง ที่น้องถอดทิ้งไว้
ว้าว
กรอบนะเนี่ย ดูดิ ได้ยินเสียงปะ เหลือตัวสุดท้ายที่ยังไม่ออกมาดูโลก คือน้องคนนี้ ไป เดี๋ยวเราจะเอา น้องขนลุกสองตัวนั้นไปปล่อยกัน ดูซิว่ามันจะบินไปเลยไหม โอ้โห ไป เราจะเอาแกไปปล่อยนะ เฮ้ย อย่าเพิ่งไปดิวะ มานี่ รีบเหรอ รีบแล้วทำไมไม่ไปตั้งแต่เมื่อวาน อ้าว อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน อ้าว เฮ้ย อุ้ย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  โอ้โห จับยากเหมือนกันนะเนี่ย ผีเสื้อเนี่ย มันเกาะมือฉันแล้ว มันเกาะมือฉันแล้วสองตัว อ้าย ดูดิ โอ้ย มันอยู่บนมือเดียวกันสองตัว สุดยอดไปเลย มันเป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่มาก มานี่ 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 เฮ้ย เอาไม่ลง ลงมาเดี๋ยวนี้นะ อีก อ้าว เฮ้ย ทำไงดีวะ จะได้ปล่อยไหมเนี่ยวันนี้ จะได้ปล่อยไหมเนี่ยวันนี้
จะได้ปล่อยไหมเนี่ยวันนี้
เอาไปปล่อยตัวนึงก่อน เดี๋ยวเราไปปล่อยทีละตัว นี่นะคะ ไป เอ้า ไปปล่อย เอ้า ไปปล่อย เราปล่อยมันไปเลยไหม เอานี่ เอาไปแล้ว เปิดมือ ไป เอาน้องไปปล่อยกันดีกว่า ดูนะ ให้ถ่ายให้เห็นตรงสนามหญ้า ดูนะ 1 2 3ไปเลย bye bye อ้าว น้องไม่ไป ไปแล้ว สำหรับการทดลองเลี้ยงหนอนให้เป็นผีเสื้อนะคะ เราก็ได้ในเรื่องของความรู้ วงจรชีวิตสัตว์จากหนอนสู่ดักแด้แล้วกลายเป็นผีเสื้อนะ ในช่วงเวลาที่ว่างๆอย่างนี้ก็เป็นกิจกรรมอีกอันนึงที่น่าสนใจนะคะ และสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์อย่างนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Chabie Bird ด้วยนะ กดเร็ว กดหรือยัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูด้วยนะ นี่ไง Chabie Bird กดแล้วพี่ กดยัง กดตรงนี้ กดเลย กด